มาดูภาพรวมเศรษฐกิจกันหน่อย วันนี้ต้องเอาทิศทางเศรษฐกิจขึ้นก่อนเพราะอะไร
ครับ
เมื่อวานมีคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง อย่างคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะ
ครับ
ถึงทิศทางภาพรวมตลาดหุ้นตลาดการลงทุนไทย
อืม
ซึ่งจริงๆ ช่วงนี้คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันไม่ได้เขียว มันไม่ได้สดใส แต่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อวานนี้หุ้นไทยหลุด 1,200 จุด
ครับ
แล้วท่านรัฐมนตรีท่านให้สัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนฉลาดเท่านั้นที่จะมองเห็นโอกาสจากตรงนี้ค่ะ
คนที่ฉลาด จะมองพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และจะมองสิ่งนี้เป็นโอกาส ส่วนคนที่ไม่ฉลาด ก็จะตื่นเต้นและ ไม่เห็นโอกาสในสิ่งนี้ ผมพูดแค่นี้แล้วกันครับ
ถ้าหากว่าหุ้นมันลงเรื่อยๆมันสะท้อนล่วงหน้าว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่า
ก็แสดงว่าคุณมองไม่เห็นโอกาสในพื้นฐานเศรษฐกิจที่มี กับราคาตลาดหลักทรัพย์ที่สะท้อน ภาวะเศรษฐกิจหรือไม่
อันนี้ก็เป็นในมุมมองของรัฐมนตรีช่วยที่ชื่อเผ่าภูมินะคะ
ครับ
ท่านย้ำแบบนี้ คนที่ฉลาดจะมองพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และจะมองสิ่งนี้เป็นโอกาสในการเข้าซื้อ ส่วนคนที่ไม่ฉลาดก็จะตื่นเต้น และไม่เห็นโอกาสในสิ่งนี้แต่มันก็มีหลากหลายมุม
อืม
เมื่อท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านสื่อออกมาแบบนี้ หลายคนก็มองว่าการที่ตลาดหุ้นไทยมันหลุดระดับ 1,200 จุด นอกจากทิศทางเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกแล้ว มันก็สะท้อนความเชื่อมั่นในตลาดทุนไทยเหมือนกัน
ครับ
ว่าอ้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเสถียรภาพการเมืองไหมเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นไหมมันก็สะท้อนผลออกมา แต่การที่ท่านบอกว่าเศรษฐกิจไทย คนฉลาดเท่านั้นจะมองเห็นการลงทุนคนฉลาดเท่านั้นจะเห็นโอกาสเนี่ยจริงๆหลายคนก็บอกว่าก็เห็นโอกาสเหมือนกัน
อืม ครับ
อยากเข้าซื้อเข้าช้อนเหมือนกันแต่ตอนนี้เงินในกระเป๋ามันไม่มีอะค่ะ
คือเวลา อย่างเวลาหุ้นแดงๆบางทีบอกนี่ไงนี่โอกาสควรจะไปช้อนแต่ตอนนี้มีคำถามว่าเข้าไปช้อนตอนนี้เดี๋ยวจะตกต่อหรือเปล่า
ค่ะ ก็นี่แหละมันก็สะท้อนมาว่าความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ความเชื่อมั่นของนักลงทุนมีต่อตลาดทุนไทยเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองแต่นั่นแหละรัฐมนตรีท่านก็ชี้ว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครฉลาดตอนนี้ต้องใช้โอกาสตามที่ท่านแนะนำนะคะดิฉันก็อยากฉลาดเหมือนกันแต่เงินในกระเป๋ามันยังไม่มีอ่ะคุณปิง
ครับ ครับ แล้วตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ปิดนี่เห็นว่าก็ทำสถิติใช่ไหมฮะ
ใช่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นคุณผู้ชมคะนอกจากหลุด 1,200 จุดก็ปิดอยู่ที่ 1,177.64 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายรวมอยู่ที่ 42,016 ล้านบาทค่ะ